เออ
ถ่ายรูปเล่เต้นเล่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 วัดวัดเป็นแอนร่อน
เออ ได้เดียวหลาย
ได้ลูกพืชป่ะ
<laughs>
ว่าเออมาอย่างนี้มาถึงภูเก็ตแล้ว
เออ แต่ได้เลยอายุอันนี้ เจ็ดสิบว่าเลย
แต่มันไม่ติ้งที่
ตัว ฮะ
หกสิบเลย
หกสิบอะไร
หกสิบสอง มา
โยก็ต้องหกสิบสี่หกสิบห้าไปเลย
ไม่ ไม่เรานี่ไม่เกตที่หกสิบสองเลย ปีมาซิ่งสองสี่เก้าหก
โอ้
นะ
โอ้น้อย
ผมก็ไม่รู้ของบางแต่ว่าเมียแกเป็นคนที่ดูแลผมก็เลยว่าวัน
มีเมียกู เลยมึงง่ายได้เลย
ฮะ
ไม่เราตกใส่เป้าเลย
แกบอกว่าเดี๋ยววันนี้บ่าย
อ๋อ
ซื้อตุ้งแล้วนะเจ้า
นัดกันบ่ายสี่โมงก็เลยว่าเออผมมองแล้วสภาพความหน้าบ้านแล้วมันแขวนนกได้น้อยแขวนนกได้แค่สองสามตัว
มีลิงจัก
นะผมเลยว่า
นี่ตัวอิหมัมที่ไรเนี่ย
โดยมัมเดมอิสลาม
อันนั้นเป็นเด็กอิสลามโอ้
โบเดตเลยโพสเด็จ
เอาโปรเสด็จเออ
ลูกตัวเอ่อตัวตัวย่อเอ
ตัวเอเด
เออ
เดเต็นที่ไรล่ะ
นะ
ผมชื่อล้อ
ที่ล้ออ๋อ
เออ
ล้อล้อ
ล้อฝั่งปริง
ปังปริงอ๋อล้อปังปริง
อยู่
คืออะไรกันนะแต่รู้จัก
หน่วยม่านวัวเพลง
นี่
ม่านวัวเพลงม่านวัวเพลง
มัน มันลงลงดินเออ
หัวแปลงอยู่ตรงนี้
วัวเพลง
ลงดินเลยบ้านมันตรงนั้น
อ๋อก็
เฮ้ย
เข้าดินเลย
เข้าดิน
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 เออลงดินเข้าดิน
เข้าดิน เข้าดินเออ
อ่าดนบ่อทองอ่าอ่าตาปากพูน
เอาพูดประพูดนี่แหละ
นัวปากพูน
ประพูดนี่นะ
ปากพูนตาเป้
ตาเป้อ๋อประพูดแบบนี้
ลงไปตามเออตานี้ตรงสื่อสื่อพี่ไปเลย
อ่า อ๋อประพูดตาเป้
เออ
ตัวเลขยังไม่ได้แกะ
ประพูดตายเลยตรงนั้น
ฮะ
ประพูดตาย
บางบอก
ไม่รู้ตายว่าเนื้อแล้วเรา
ตายเลยตรงนั้นเนี่ยตาเป้ล่ะ
บางก็ดูแล้วว่าเออ
เราไม่เพื่อเลยได้
อามัน ไม่รู้ว่าเนื้อว่าตาย
โอเค
สองร้อย